ครับวันนี้ผมมาในหัวข้อที่ดีมากเลยนะครับ ผมสอนซีรีส์ที่ผมชอบมาก ท่านควรกลับไปฟังเพื่อท่านจะได้สอบ แล้วก็ติด ranking ใน Hall of Fame นะครับว่าท่านเป็นคนที่มีความเชื่อยอดเยี่ยมนะครับจะทำอะไรได้มากกว่าการเลียนแบบคนที่เคยได้คะแนนสูงๆระดับระดับโลกเหล่านี้นะครับที่ผ่านความเชื่อต่างๆ แล้วก็ถูกจารึกชื่อเอาไว้อย่างมากมายนะครับเมื่อวานเนี่ยสอนพี่น้องที่ต่างประเทศไปนะครับเป็นตอนเรื่องของโมเสสดีมากๆก็ไปสอนที่กลุ่มชื่นบานเมื่อช่วงบ่ายมาด้วยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยผมจะมีโอกาสได้พูดถึงหัวข้อที่ชื่อเรื่องของการส่งต่อความเชื่อของอิสอัคยาโคบแล้วก็โยเซฟนะครับแน่นอนนะครับถ้าเราอ่านพระคัมภีร์จริงๆเราจะรู้ว่าพระพรของอับราฮัมไม่ได้เป็นจริงในชีวิตอับราฮัม ตอนอับราฮัมจะตายนะครับมีภรรยาอีกหนึ่งคนชื่อนางเคทูราแล้วก็มีลูกอีกน่าจะหกถึงเจ็ดหรือจำไม่ได้แต่รวมๆก็คือว่าไม่ได้มีแค่สองคนนะครับอิชมาเอลกับอิสอัคไม่ใช่มีลูกคนอื่นด้วยที่เป็นชาวมีเดียนด้วยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ประชาชาติ ตอนอับราฮัมตายพระสัญญาที่บอกจะเป็นบิดาประชาชาติก็ไม่ใช่ประชาชาติและแน่นอนพอตอนส่งต่อมาที่อิสอัคเนี่ยนะครับอิสอัคก็ไม่เห็นประชาชาติ ไม่มีประชาชาติก็มีแค่ครอบครัวอิสอัคยาโคบและเอซาวจริงไหม มีประชาชาติไหมฮะ ไม่มีพระสัญญายังไม่เคยเป็นจริงยังไม่เป็นจริงในยุคของอิสอัคและแน่นอนพอในยุคของยาโคบตอนยาโคบจะตายเนี่ยนะครับก็ก็เข้าไปในแผ่นดินคานาอันอาจจะแบบดินแดนของ อียิปต์นะครับก็มีประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนี่นะครับก็ไม่ใช่ประชาชาติเป็นเหมือนมีอาเจกอาแปะเต็มบ้านหมดมีสิบสองคนไม่ใช่ประชาชาติแต่สุดท้ายเป็นประชาชาติเมื่อผ่านยุคของโยเซฟไป ออกมาเป็นคนหลายล้านคนเป็นประชาชาติขึ้นมา พี่น้องเห็นไหมว่า อับราฮัมอิสอัคและโยเซฟนี่นะครับไม่มีใครเคยเห็นประชาชาติพระสัญญาที่พระเจ้าเคยสัญญากับเขาไม่เป็นจริงในยุคสมัยของเขา แทบจะหมดหวังแล้วก็ตายไปอย่างไม่เห็นซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นพี่น้องฟังดีนะครับหลายพระสัญญาบนชีวิตของท่านเนี่ยนะครับบางอาจจะเป็นจริงบนชีวิตของท่านแต่บางอาจจะยังไม่เป็นจริงในยุคของท่านนะครับแต่สิ่งที่สามคนนี้ได้ทำเหมือนกันเป็นสิ่งที่น่าประหลาดแล้วก็ถูกบันทึกไว้ว่าคนที่ถูกบันทึกว่าเป็นสุดยอดคนที่มีความเชื่อระดับโลกถูกบันทึกไว้ใน Hall of Fame Hall of Faith นะครับของพระเจ้าในฮีบรูสิบเอ็ดเป็นบุคคลที่ได้ทำเรื่องหนึ่งซึ่งสามคนนี้ได้ทำเหมือนกันและท่านก็ควรจะเป็นคนที่ทำแบบนี้ ท่านควรจะลอกเลียนแบบความเชื่อของสามคนนี้นะครับในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบบอกว่าโดยความเชื่ออิสอัคได้อวยพรแก่ยาโคบและเอซาวถึงเหตุการณ์ซึ่งจะบังเกิดภายหน้านั้นนะครับอิสอัคนะครับเป็นคนที่อยู่มีชื่ออยู่ในหอเกียรติยศของความเชื่อเป็นนักเรียนเกรด เอ ที่สามารถตอบโจทย์เกี่ยวกับความเชื่อจนพระเจ้าบันทึกว่าเป็นคนสำคัญได้นะครับฮีบรูสิบเอ็ดข้อยี่สิบเนี่ยได้ใช้คำว่าอิสอัคได้อวยพรแก่ยาโคบและเอซาว พี่น้องรู้ไหมครับว่าคำว่าอวยพรเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับคำว่าอวยพรมาจากคำว่าอูโลจิโอนะครับคำว่าอูนะครับแปลว่าดีขยายตัว ยอดเยี่ยมดีกว่าเดิมนะครับคำว่าโลกอสโลจิโอเนี่ยมาจากคำว่าคำพูดหมายความว่าไงครับคำพูดที่ยาอิสอัคได้พูดกับยาโคบก่อนที่เขาจะก่อนที่เขาจะตายหรือจากโลกนี้ไปนะครับเป็นคำพูดที่พูดให้ลูกหลานของเขาขยายตัวพูดให้ลูกหลานเขาดีขึ้นพูดว่าลูกหลานเขาจะจำเริญขึ้นพูดว่าชีวิตอนาคตของเอซาวกับยาโคบจะดีงามและดีมากขึ้น พี่น้องมีแต่คำพูดของการอวยพร มีแต่สิ่งนี้คือสิ่งที่เมื่อมันเป็นพระพรที่มาจากพ่อของเขาอับราฮัมแต่พอมาถึงรุ่นลูกยังไม่เห็นสิ่งที่เขาพยายามจะพูดไปในทิศทางก็คือว่าการพูดอูโลจิโอหรือพูดสิ่งดีเหนือลูกหลานของเขา พี่น้องเรื่องนี้นะครับคนโง่หลายคนดูเบาเรื่องนี้มากๆคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับผมเองนี่นะครับถึงหน้าตาจะออกเป็นฝรั่งนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จริงๆก็เชื่อจริงๆอยากบอกความจริงว่าผมเป็นคนจีนเหมือนพี่เอนะครับ หน้าตาเราคล้ายๆกันนะครับดูเป็นฝรั่งนิดนึงนะจริงๆเป็นคนจีนนะฮะดูหน้าอย่างนี้จีนเลยนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมเองนี่นะครับผมมีชื่อจีนที่พ่อผมเนี่ยตั้งให้นะครับภาษาจีนกลางเนี่ยใช้คำว่ามาหยงหนานนะครับผมเป็นแซ่แบ้นะครับหรือว่าแซ่ม้านะครับก็เด็กๆเนี่ยชื่อคมเอกแซ่แบ้นี่นะครับเป็นแซ่ม้า อายเขามากเลยเมื่อไหร่ป๊าป๊าจะตั้งนามสกุลสักทีอายเขาฝากชื่อตรงนี้แซ่แบ้นี่นะครับแต่ผมมีชื่อจีนชื่อหมาหยงหนานแล้วทุกครั้งนี่นะครับพ่อผมก็ตั้งชื่อทุกคนเลยเนื่องจากพ่อผมเนี่ยมีการศึกษาค่อนข้างสูงที่เมืองจีนจบม หกนะครับเป็นประธานนักเรียนสมัยอยู่ที่ที่เมืองจีนนะครับจะเป็นนักศึกษาเรดการ์ดนะครับพ่อผมก็จะอธิบายให้ผมฟังว่าชื่อผมเนี่ยหมายความว่ายังไงอาเอกอ่ะลือรู้เปล่าชื่อลือนี่นะคำว่าหยงอ่ะ หยงหยงอ่ะแปลว่ามีเกียรติมียศคำว่าหนานเนี่ยแปลว่าภาคใต้ ลือนี่นะจะเป็นคนมีชื่อเสียงมากเลย ทุกวันเนี่ยขึ้นรถเนี่ยลือรู้เปล่าชื่อลือดีมากเลยนะอ้วกคิกมานี่นะเป็นชื่อที่ดีมากเลยเหมือนกับชื่ออะไร เอ่อ ซี อี โอ ธนาคารประเทศไทยอะไรหยงหยงอะไรเหมือนลือนี่แหละนะครับแล้วก็จะบอกว่าผมเนี่ยจะเป็นคนมีชื่อเสียงผมก็นั่งคิดอยู่ ผมจะไปทำอะไรภาคใต้เนี่ยไปปราบโจรอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็ผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าผมสิ่งที่ผมได้ยินจากพ่อผมนะครับตั้งแต่เล็กๆก็คือพ่อผมพยายามอธิบายว่าเขาอวยพรผมเขาอูโลจิโอผมตลอดเวลาว่าชื่อหรือดีมากหรือหรือจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงหรือจะหรือจะร่ำรวยหรือจะดีดีเอาแต่ดีๆให้ผมฟังหมดเลยนะครับไม่เคยบอกว่าชื่อหรือห่วยมาก หรือจะจนมากหรือจะไม่หล่อหรือจะอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยพูดเลยนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กเล็กๆนี่นะครับผมฟังแต่คำนี้ตลอดเลยว่าผมโตขึ้นชีวิตผมจะดีผมจะประสบความสำเร็จผมจะนู่นนี่นั่นนะครับนี่คือสิ่งที่พ่อผมนะครับพร่ำพูดกับผมตลอดเวลา พ่อผมพูดแต่สิ่งที่มันจะดีขึ้น พูดสิ่งที่มันจะขยายขึ้นนะครับพ่อผมไม่เคยพูดอะไรแง่ลบให้ผมได้ยินเลยตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการแกเมื่อก่อนแกเชื่อเรื่องดวงแกก็จะดูอะไรดีๆแล้วก็จะพูดแต่สิ่งดีกับลูกตลอดเวลานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สิ่งหนึ่งที่ผมมี mindset นะครับว่าถึงแม้ผมจะอยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากบางเรื่องแต่ผมรู้ว่าวันหนึ่งผมจะดีแน่ๆผมผมจะ excel ขึ้นมาเพราะว่าไงครับมันมีพระพรในความเชื่อที่พ่อแม่ได้ประกาศเหนือชีวิตของลูกอยู่ บางคนนี่นะครับเป็นพ่อแม่นะครับแต่ถ้าเป็นพ่อแม่ห่วยแตกไม่เคยอวยพรลูกเลย วันๆนะครับวิจารณ์ลูกท่านว่าอย่างหนึ่งสองสามนี่ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ทำอันนี้ก็ไม่ work ท่านเป็นพ่อแม่ไร้สติขาดปัญญาโง่เขลา เบาปัญญาที่สุด พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังสอนว่าคนมีความเชื่อต้องพูดสิ่งที่เป็นสิ่งดีสิ่งที่ขยายไปที่ลูกหลานของตนพระคัมภีร์บอกว่าตอนนี้นะครับอิสอัคนะครับวันๆคงพูดแต่ว่าเจ้าจะเป็นใหญ่เจ้าจะเป็นประชาชาติพระพรไปถึงเจ้าสิ่งดีต่างๆจะเกิดบนชีวิตของเจ้ายังไม่พอนะครับอากงผมเนี่ยยังอูโรจิโอไปถึงลูกผมด้วยนะครับ ก็ตั้งชื่อให้ลูกผมอีกนะครับว่า มาเยาชัน โฟเนี่ยชื่อมาเยาชัน คนเล็กเนี่ยชื่อมาเยาเลอร์นะครับเยาเนี่ยแปลว่าเย้าไงก็แปลว่ามีเลอร์ก็คือ สิ่งนี้ควายเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความสุขปีนี้มีพระพรปีนี้มีพระพรจากเบื้องบนนะครับชื่อเจฟฟี่แปลว่าจะมีพระพรจากเบื้องบนผมเองนี่นะครับเวลาตั้งชื่อลูกนี่นะครับผมก็ตั้งชื่อชื่ออาจจะฟังแล้วเคยขึ้นรถแท็กซี่นะครับแล้วก็ถามว่าลูกลูกพี่ชื่ออะไรลูกชายผมชื่อจริงอาจจะรู้จักชื่อโฟร์ชื่อจริงชื่อเอกอารยะผมก็ตั้งชื่อลูกผมให้มันให้มันดีนี่นะครับคำว่าโฟสก็แปลว่าเป็น prefix ของคำว่าฟอสฟอรัสที่แปลว่าแสงสว่างจากเบื้องบนในภาษากรีกแปลว่าแสงสว่างของพระเจ้าอาจารย์บอกเฮ้ยตั้งเวอร์ตั้งเรื่องตัวเองก็เรื่องของผมเรื่องอะไรของคุณนะชีวิตท่านมันเต็มไปด้วยความสาปแช่งไงก็เลย คนอื่นมาพอพอเลยเวอร์วังไม่เวอร์หรอกครับมันขึ้นอยู่ปากท่านนะครับหรือว่าลูกลูกชาย ลูกชายคนเล็กผมนี่นะครับคำว่าเจฟฟรีย์เนี่ยแปลว่าสันติสุขจากเบื้องบน สันติสุขของพระเจ้าจากเบื้องบนพี่น้องแล้วพอพูดนี้นะครับผมก็จะเล่าชื่อเขาให้ฟังว่าเขาชื่อนี้นู่นนี่นั่นตอนเด็กๆนี้นะครับผมก็จะคุยกับลูกผมบอกว่าเนี่ยโฟส ต่อไปหนูจะพูดภาษาอังกฤษนะเหมือน American citizen เลยแล้วหนูจะเรียนมหาลัยระดับโลกตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะจะจะเป็นยังไงผมก็ผมก็ไม่มีหลักฐานอะไรหรือว่าผมมีสมบัติหลายพันล้านหรือเปล่านะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าผมอวยพรลูกผม ผมจำได้นะครับพอลูกผมโตขึ้นนี่นะครับไปเรียนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนี่นะครับเขาก็ถามว่าผมย้ายมาจากอเมริกาเหรอเพราะเขาบอกว่าทำไมสำเนียงลูกของผมพูดเหมือนอเมริกันเป๊ะเลยผมเนี่ยพูดอเมริกันตรงไหนอะภาษาอังกฤษผมก็พอพูดได้เฉยๆไม่ต้องพูดถึงอเมริกงอเมริกันทั้งสิ้นนี่นะครับไม่มีเลยนะฮะ แต่ผมอวยพรลูกผมแล้วจะทำไมลูกผมจะเรียนมหาลัยจะทำไมพระเจ้าผมใหญ่อะ พวกคุณมีปัญหาอะไรไหมอ่ะคุณก็ไปอวยพรลูกคุณดิทำไมต้องกดคนนู้นลงคนนี้ลงไอ้คนใจแคบ พี่ชายผมน้องชายผมนะครับพ่อผมก็ตั้งชื่อดีๆให้หมดเลยนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังคนที่จะรวยอยู่สบายอยู่เป็นหัวอะไรเนี่ยอวยพรตลอดนะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนดูแลตัวเองได้หมดเนี่ยนะครับมีธุรกิจมีการงานอย่างดีมันเป็นการอวยพรของพ่อแม่มันขึ้นอยู่กับคำพูดของท่าน พี่น้องคนมีความเชื่อนะครับไม่มีคนมีความเชื่อคนไหนปากเสียชอบพูดไปเรื่อยๆหลอดนี่นะครับเอาไว้กินน้ำไม่ใช่ไว้ดูดอึสมมุตินะครับผมเอาหลอดอันนี้ขอโทษนะครับผมเพิ่งไปจุ่มอึมาแล้วผมดูดผ่านหลอดนี้มาแล้วผมเอามาให้พี่น้อยพี่น้อยเออนี่ครับโค้กปัก ปักหลอดที่เพิ่งผ่านอึมาพี่จะกินไหมฮะ แล้วทำไมท่านใช้ปากท่านอย่างนั้นนะจริงไหมเอาปากดีๆไปดูดน้ำที่ไปดูดอึเข้าปาก นะครับไปดื่มอะไรแย่ๆพูดสิ่งแย่ๆมาจากปากของท่านท่านโง่เขลาเองนะครับหมายว่าไงครับลักษณะอันนี้นะครับเป็นพระพรที่มาจากบิดานะครับก็เป็นอูโรจิโอต่อหน้าลูกๆทุกคนนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นภาพของการอวยพรพูดแต่สิ่งขยายพูดแต่สิ่งที่มันจะดีพูดที่สิ่งมันเป็นพระพรอยู่บนชีวิตของลูกเขา พี่น้องรู้ไหมครับว่าท่านเชื่อหรือไม่ฮะว่าคนในสมัยก่อนให้ความสำคัญเรื่องนี้มากขนาดว่ายาโคบยอมโกหกเพื่อจะได้พรจากปากอิสอัคทำไมเวลาผมเจอสมาชิกนะครับบางทีพระวิญญาณอาจจะพูดเรื่องนึงนะครับอาจจะเป็นความบาปของท่านพี่ต้องอย่าคิดนะไปทำชั่วทำเลวมาไม่มีใครรู้อะ มีคนเดินตามชี้เลยบอกผมเนี่ยทำนี่มาเพิ่งไปทำมาเมื่อคืนพระเจ้าเตือน เมื่อท่านไปล่วงประเวณีทำอะไรมาท่านอย่าคิดนะครับพระเจ้าไม่รู้พระเจ้าแฉท่านนะครับแต่ผมก็จะบอกว่าผมก็จะไม่บอกอยู่ดีไปบอกว่าไอ้คนล่วงประเวณีอะไรเงี้ยผมคงไม่ทำอย่างนั้นผมสิ่งที่ไม่มาจากพระเจ้าต้องออกไปแต่ว่าแต่สิ่งสิ่งที่สำคัญนะครับผมเวลาผมเจอผมก็มีแต่พูดพระพรเหนือชีวิตของท่านพูดอวยพรเหนือชีวิตของท่านบางคนนะครับมันจะมีวาง intersect กันสองคนบางทีผมพูดอะไรบางอย่างออกมานะครับเขาก็ถามว่าอาจารย์เป็นของใครท่านก็รับไปทั้งคู่นั่นแหละโอ้ยคนนี้ไม่พิเศษเท่าหนูเพราะฉะนั้นพูดกับหนูคนเดียวแน่ๆทำไมอ่ะทำไมก็รับไปทั้งคู่ดิท่านก็ special หมดอ่ะ ท่านว่าจริงไหมโอ้จะต้องมีโอ้โหคนนี้มีออร่าเรืองมามีพลังวัดเยอะกว่ามีพลังน่าจะเป็นของคนนี้พี่น้องไร้สาระพวกท่านก็พิเศษหมดแหละพี่น้องว่าจริงไหมก็รับไปดิอะไรพระพรน่ะจริงไหม จริงไม่จริงผมอวยพรผมอวยพรท่านไปท่านจะเดือดร้อนอะไรอ่ะ พี่น้องเข้าใจไหมฮะจะโอ้คนนี้ special คนนี้ไม่ special คนนี้ธรรมดาล้างจานมันพิเศษหมดแหละจริงไหมทุกคนเป็นพิเศษหมด special หมดพี่น้องว่าจริงไหม มีแต่ท่านนั่นแหละไอ้พวกเจ้ายศเจ้าอย่าง ไอ้พวกชนชั้นโอ้คนนี้มีการเจิมระดับระดับสองอยู่ division หนึ่ง division สองเพี้ยนแล้ว นี่พระเจ้าก็รักท่านทุกคนก็ไถ่ไถ่บาปท่านทุกคนพระเจ้าไม่จริงไหมนะครับแบบว่าไงครับพี่น้องมันมันสำคัญมากขนาดว่ามันสำคัญจนขนาดต้องยอมเหมือนเสี่ยงตายท่านเคยเห็นคนไหมอ๋อเดี๋ยวผมจะ เอาเครื่องบินบินจากตึกสองตึกมาพร้อมกันเพื่อเปิดกุญแจเซฟแล้วก็มีการได้รับของบางอย่างที่ซ่อนไว้ในตู้เซฟที่มีคนเข้าไปได้เพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นอะไรเงี้ยผมว่ายาโคบคงประมาณนี้ใส่ชุดดำแล้วก็ลายพรางทำวางแผนกลยุทธ์เพื่อจะบุกเข้าไปในลังโจรเพื่อจะไปเอาสารลึกลับบางอย่างออกมาแล้วมันเป็นของตนแล้วฉันจะรวยระดับโลกอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมฮะ ยาโคบยอมที่จะ โกหกถ้าถ้าอิสอัครู้นี่ตายเลยนะโดนแช่งเลยนะแต่ก็ยอมโกหกเพื่อจะได้พระพรที่มาจากปากของพ่อตัวเองพี่น้องเห็นไหมว่าว่ามันสำคัญมากคำพูดท่านที่พูดถึงการขยายไปที่ลูกนี่นะครับสำคัญมากๆพี่น้องพระพรเป็นเรื่องจริงจริงซะยิ่งกว่าตัวเลขในแอปธนาคารพี่น้องเข้าใจบางคนนะครับมีพระพรอยู่ในชีวิตของตนท่านนี่นะครับมีพระพรก็คือมีพระพรอย่างอาจารย์ที่มาเยี่ยมเยียนคริสตจักรเราท่านมีพระพรมีการเจิมท่านก็ส่งต่อมาให้เราพี่น้องเอเมนไหมครับมันจริงซะยิ่งกว่าเรื่องของเงินในแอปธนาคารพี่น้องพอนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้พออิสอัคเข้าใจนะครับก็เลยประกาศแต่สิ่งดีเหนือชีวิตลูกของตนเองมันถูกส่งผ่านโดยการพูด มันถูกส่งผ่านโดยการอวยพรอวยพระพร อับราฮัมเอาของไปให้กษัตริย์เมลคีเซเดกถึงจะรับการอวยพรให้ขออวยพรผมด้วย พี่น้องเอเมนไหมครับ อาจารย์ก็มาขอบคุณว่าเราให้ของขวัญอาจารย์นะครับเป็น เราถวายเผื่ออาจารย์ไหลเพราะอาจารย์เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับผมก็ไปบอกเขาก็อาจารย์ก็ขอบคุณผมก็บอกว่าบอกว่าโอ้ผมต้องขอบคุณที่มาเป็นเกียรติกับคริสตจักรแล้วก็ผมอยากให้พระพรเป็นตัวอาจารย์ลงมาที่คริสตจักรของเรา เพราะฉะนั้นผมรู้ดีไงว่าต้องทำยังไง ผมต้องการพระพรของผู้รับใช้พระเจ้าคนนี้ผมต้องจ่ายราคาผมว่าคริสตจักรนะครับเราก็เราก็มีการทำบางอย่างเพื่อเป็นพระพรแล้วการเจิมพระพรก็จะไหลลงมาที่คริสตจักรของเรา พี่น้องต้องฉลาดพระพรสำคัญกว่าเงิน ถ้าท่านเป็นภาชนะที่มีค่านะครับท่านจะถูกเก็บไว้ในที่ที่ดี พี่น้องไม่มีใครเอาแจกันอันละแปดล้านนะครับไปเก็บในตู้รกๆใส่ในกล่องยัดเข้าไปใต้ตู้ไม่มีฮะมันต้องใส่ตู้โชว์มันต้องทำกรอบจริงไหม ท่านซื้อมือถือ iPhone แต่ละคนนี่นะครับกรอบพันกว่าบาทที่เป็นเรื่องเล็กเพราะอันละสี่หมื่นกว่า พี่น้องว่าจริงไหมหมายความว่าถ้าท่านเป็น ภาชนะที่บรรจุสิ่งมีค่านะ ท่านจะถูกให้เกียรติ สิ่งมีค่าคืออะไรพระวิญญาณพระเจ้าไง ถ้าท่านเป็นคนที่มีพระวิญญาณมากๆเลยนะครับพระเจ้าจะยกเกียรติให้กับท่านแต่ถ้าท่านนะครับเป็นพวกบ้าหนังโป๊ ดูสิ่งไม่ดีนะครับท่านเป็นคนไม่มีไม่มีพระวิญญาณพระเจ้าในชีวิตท่านมากเลยนะครับท่านก็ไม่ค่อยมีเกียรติเท่าไหร่ไม่ค่อยมีใครสนใจท่าน เพราะว่าไงพระเจ้าไม่ได้บรรจุสิ่งดีบนชีวิตของท่านไม่เป็นภาชนะสกปรกผมนี่นะครับผมเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับผมก็เลยอวยพรลูกผมตั้งแต่เด็กนะครับในสิ่งที่ผมอยากเห็นแล้วผมเข้าใจหลักการที่มันไม่ขึ้นกับอะไรเลยมันขึ้นอยู่กับปากอย่างเดียวว่าจะพูดอะไรแต่ผมก็ยอมรับนะครับหลายครั้งในความเป็นพ่อแม่มันจะมีจุดเดือด โมโหบางทีแอบไปดูอะไรไม่ดีบ้างนะครับแล้วเผลอด่าลูกไปเลยนะครับถามว่าผมเคยทำไหมผมเคยฮะ พูดตรงๆเลยแล้วผมเสียใจมากผมขอโทษพระเจ้าแล้วผมขอยกเลิกคำพูดนั้นแล้วผมไม่ไม่แล้วผมก็กลับใจแล้วผมพูดแต่สิ่งดี speak blessing over ลูกของผมตลอดเวลานะครับพี่น้องการการประกาศพระพรบนชีวิตลูกหลานนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งของคนที่มีความเชื่อระดับโลก พี่น้องเห็นไหมครับอิสอัคเนี่ยนะครับถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วรู้ว่ากำลังจะตายนี่นะครับเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะทำสิ่งให้สำเร็จถึงแม้ไม่เห็นเลย ฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยนะครับสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ท่านพูดพระพรการขยายบนชีวิตลูกท่านมักจะพูดในตอนที่มองไม่เห็นอะไรเลย เพราะอิสอัคไม่เห็นเลยเลยมีลูกอยู่สองคนจะประชาชาติอะไรอะ ชาติอะไรไม่มีชาติอะไรมีสองคน พี่น้องเข้าใจไหมฮะจะประชาชาติอะไรไม่มีมีอยู่แค่สองคนนั่นเองนะครับอิสอัคเชื่อว่าสัญญาและพระพรจะถูกส่งต่อไปยังรุ่นถัดไปเขาได้ปลดปล่อยความเชื่อของเขาและเปิดปากพูดคำอวยพรพูดคำที่ดีและน่าพึงใจทั้งยาโคบและเอสาว พี่น้อยเห็นไหมครับนะครับคำอวยพรนี้โดยความเชื่อที่ไม่มีวันหักและไม่มีวันงอนะครับผมอยากอธิบายหลักการให้ท่านเข้าใจอันนึงในโลกแห่งความเป็นจริงเช่นเดียวกันการอธิบายในสิ่งที่เป็นอยู่หรือการพูดในสิ่งที่อยากให้มันเป็น นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าเวลาก่อสร้างนี่นะครับมันต้องใช้เวลาและอาคารที่ไม่เสร็จนะครับไม่มีใครบ่นหรอกว่าไม่สวย ผมนี่นะครับตึกนี้นะครับโซโซ่นะครับทำมาปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับผ่านการทำหลายอย่างจนมีพี่น้องที่น่ารักมากนะครับช่วยแบบทำจนมันเรียบร้อยมากๆแต่พี่น้องรู้ไหมผมเห็นตั้งแต่ยังไม่มีเวทีไม่มีจอข้างหลังไม่มีไฟไม่มีพื้นโล่งหมดเลยห้องไม่มีแต่ผมเดินเข้ามานะครับผมไม่เคยบ่นเลยบอกว่าทำไมไม่สวย ทำไมมันไม่เห็นเหมือนแบบ ทำไมตรงนี้กระเบื้องยังไม่ปูกระเบื้องข้างล่างนี่ปูนานมากหรือตั้งหลายรอบ นั่นนะครับหลายอย่างไม่สวยนู่นนี่นั่นผมถ้าผมบ่นอย่างนี้ตลอดนะครับผู้รับเหมาคงด่าว่าไอ้อาจารย์ที่มันปัญญาอ่อน พี่น้องก็คงหาว่าผมโง่แล้วท่านทำทำไมอ่ะ แล้วท่านจะบ่นทำไมถึงสิ่งที่มันยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ ลูกท่านยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ เขายังเรียนมหาลัยอยู่เขายังเรียนประถมอยู่ยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ ยังไม่ปูพื้นอ่ะ ยังยังไม่ถึงเวลาที่จะใส่เฟอร์นิเจอร์เลยอ่ะ มันยังไม่เสร็จไงยังกำลังก่อสร้างอยู่วิธีการคือแค่ต้องให้แนวทางบอกว่าต่อไปนะจะเป็นจะมีพื้น กระเบื้องลายไม้สวยงามมีเฟอร์นิเจอร์เหมือนคาเฟ่ติดแอร์สี่ทิศทางจะมีจอ แอล อี ดี ผมก็เล่าอย่างนี้ให้ท่านฟังไง เหมือนอาคารใหม่ที่เราไปบอกจะมี สองพัน คนนู่นนี่นั่นผมก็ไม่ต้องอธิบายตอนนี้มันยังยังไม่ได้ถมที่เลย ยังเป็นแอ่งน้ำเลยจะทำไอ้ที่ได้ทำหยัง จะบ่นทำดอย ท่านจะบ่นทำไม ไม่ต้องอธิบายสิ่งที่มันเป็นมีแต่คนปัญญาอ่อนที่อธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็บ่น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 ไม่สวยมันยังสร้างไม่เสร็จมันต้องอาศัยเวลา พอสร้างตึกนี้เสร็จแล้วสวยไหมสวยมาก แห่กันไปแต่งงานมั่นอยู่ในชั้นหกนั่นแหละ จริงไหมมันสวยมันดี ก็มันสร้างเสร็จแล้วไงท่านเข้าใจไหมแล้วทำไมท่านใช้ mindset ประหลาดประหลาดในการสร้างลูกหรืออวยพรลูกหลานท่านลูกหลานท่านยังสร้างไม่เสร็จยังแอบไปดูอยากไปเล่นเกมบ้างไปดูคลิปไม่ดีบ้างนู่นนี่นั่นก็ยังสร้างไม่เสร็จ มันกำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ อวยพรเขาเข้าไปพูดสิ่งที่เขาจะเป็นขึ้นไป ผมเข้ามาในตึกโซโซ่บ่อยมากเลยมันไม่เสร็จตลอดหนึ่งปี มันไม่เคยจะเสร็จมันมีปัญหาสารพัดเต็มไปหมดตอนก่อสร้างแต่พอมันเสร็จแล้วมันสวยมาก พี่น้องเข้าใจไหม นะครับเวลาพูดกับคนงานผมก็บอกว่าอยากให้มันเป็นยังไงผมก็บอกว่านี่ไงจะเป็น นักตีสควอตระดับโลก นี่ไงจะเป็นนักร้องระดับโลกจะเรียนบริหารธุรกิจในมหาลัยชั้นนำของโลกพูดไปดีพูดพระพรเหนือท่านเนี่ยดรปิน พูดไปดีเด็กบางคนอยากเรียนหมอผมก็เรียกหมอไปเลยหมอไข่ ไข่มุกหมอไข่มุก ก็พูดไปเลยผม speak blessing over them ผมเป็นคนปกติท่านนี่แหละไม่ปกติบ่นอยู่ได้ทำไมลูกไม่อ่านหนังสือทำไมลูกขี้เกียจอย่างนี้ลูกจะบ่นทำไม เข้าใจไหมบอกไปเลยพระพรไปเลย เจฟฟี่จะกลายเป็นพระเอกตลอดกาลของประเทศไทยก็ได้ พี่น้องมาอวยพรไปสิมันจะมีอะไรอะปากท่านน่ะมันขยับมันไม่ได้ยากหรอก ไอ้ที่มันยากเนี่ยมันเป็นความโง่ที่มันหนักอยู่ที่หัวท่าน ปากมันเลยพูดไม่ออก พี่น้องเข้าใจไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอธิบายจะอธิบายทำไม สมมติก่อสร้างอยู่ผมก็อธิบายท่านอ๋อตอนนี้นะครับลึกไปมีปัญหานู่นที่ดินต่ำมากๆสองเมตรผมจะเล่าให้ท่านฟังเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์เดี๋ยวทำทีดีขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้พี่น้องอะไรอย่างนี้นะครับก็จบ พี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องต้องให้แนวทางในการก่อสร้างเพราะการก่อสร้างมันขึ้นอยู่กับปากของคนที่เป็นเจ้าของ อยากให้พื้นเป็นไม้พื้นเป็นหิน มีแอร์ยังไงสวยยังไงมี แอล อี ดี ยังมันขึ้นกับปากท่าน พี่น้องเข้าใจไหมครับอยากให้ครอบครัวดีประกาศไปเลย พี่น้องไม่ต้องอธิบายยังไม่มีตังค์ส่งลูกเรียนอินเตอร์พูดทำไมก็บอกลูกจะเรียนอินเตอร์พูดแค่นี้ก็พอเพราะที่เหลือพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ พี่น้องหมายว่าไงครับมันเป็นการส่งต่อความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่นคนที่มีความเชื่อติดระดับโลกจะเป็นคนที่พูดจาเสริมสร้างและแง่บวก